สวัสดีค่ะ พบกับช่องหวยแม่นมาก channel ของเราในวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปที่สองของวันนี้ และเป็นคลิปที่ ยี่สิบสี่ ของงวดประจำวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ สำหรับแนวทางในคลิปนี้มีเจ้าไหนกันบ้าง แนวทางนะคะก็จะขึ้นตามรายชื่อที่แอดได้อ่านไปเรียงตามนั้นเลยนะ มาดูกันก็จะเริ่มที่แนวทางของมาตัวคร่าล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ ซึ่งเป็นแนวทางเลขวิ่งบนล่างนะคะ แนวทางของเหนือเมฆนีออนแอดได้มา สี่ ฉบับนะคะ รวมไปถึงเลขที่เป็นแบบพิมพ์แบบเขียนนะคะ แนวทางของเลขคุณสิงห์ แนวทางของเว็บคนรักงู ซึ่งเป็นแนวทางที่เข้าทั้งบนล่างงวดที่แล้วนะคะ แนวทางของแอดอาร์ตซึ่งเป็นฉบับที่เข้า ห้าศูนย์ศูนย์ห้า แนวทางบน งวดที่แล้วนั้นนะคะ แนวทางของคนราศีกัน แนวทางของแอดสมาร์ทคนเหนือมังกรหรือว่านายสมาร์ทนะคะ แนวทางของจันดาราซึ่งเป็นแนวทางชุดเต็มสองตัวชุดเต็มนะคะ แนวทางของทิศท่าตะโก แนวทางของแอดรัชนกมีโชคเพิ่มเติมมา สี่ ฉบับเลยนะคะ แนวทางของแอดมินโย แนวทางของอาจารย์อินตาเพชรใจแสง แนวทางของตำไทยโดยแอดกรนะคะ แนวทางของพี่หนวดใจดีแอดได้มา สอง ฉบับนะคะ แนวทางของผีเสื้อเทวดาให้โชคแอดได้เพิ่มเติมมา สอง ฉบับนะ แนวทางของคุณธินพัฒน์กันจาด แนวทางของแอดแดง แนวทางที่ แอดลงให้บ่อยๆนะคะ เจ้านี้แนวทางเลขดับปิดท้ายที่แนวทางเลขดับ หลักสิบล่างแอดสตังนะคะ เราก็เริ่มดูทีละเจ้ากันเลยนะ มาเริ่มที่แนวทางของมาตัวคร่าล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ ซึ่งเจ้านี้เป็นแนวทางเลขวิ่งบนล่างนะคะสำหรับเจ้านี้ที่นั้นหลุดนะสำหรับงวดนี้แอดก็ได้มาแบ่งปันกันเหมือนเดิมเผื่อว่าใครจะรอหรือว่ากำลังตามหาอยู่และ แอดเพิ่งได้มานะคะงวดนี้นะคะมาตัวคร่าล้านเปอร์เซ็นต์ก็ให้วิ่งบนล่างอยู่ที่ ห้ากับหกนะคะห้ากับหกนะแนวทางชุดสามตัวที่ชอบส่วนตัวนะคะก็คือ หนึ่ง ห้า แปด เจ็ด หก หนึ่ง สี่ หก สอง แล้วก็ เจ็ด ห้า แปด นะคะ ในงวดนี้มาตัวคร่าล้านเปอร์เซ็นต์เลขวิ่งบนล่างเนี่ยจะเข้าจะแก้มือได้ไหมเราก็มาลุ้นกันนะคะ อ่าเรามาต่อที่แนวทางของเหนือเมฆนีออนนะคะซึ่งเจ้านี้อ่านได้มาสี่ฉบับเลยนะคะฉบับแรกก็จะเป็นแนวทางชุดสองตะบนนะคะก็จะมี เจ็ด เก้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สี่ เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ แล้วก็ สอง สี่ นะคะฉบับที่สองเนาะก็จะเป็นแนวทาง สองตัวล่างฉบับแบบเขียนนะคะ ก็จะมี ห้าเจ็ด ห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าสอง เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เก้าศูนย์ เก้าสอง แล้วก็ ศูนย์สอง นะคะ ต่อมาค่ะฉบับที่สามก็จะเป็นแนวทางเด่นล่างคือ ห้าเก้า นะคะ แล้วก็ฉบับที่สี่ก็จะเป็นแนวทางล็อกล่าง ให้มาคือ ห้าสอง นั่นเองนะคะ อ่า เรามาลุ้นกันนะคะว่าเหนือเมฆนีออนจะเข้าฉบับไหนดี หนึ่ง สอง หรือว่า สาม นะคะ เรามาต่อที่ แนวทางของเลขคุณสิงห์นะคะ ซึ่งแอดได้มาเนาะเขาบอกว่างวดนี้ให้วิ่งอยู่ที่สองตัวเดียวนะคะ แล้วก็ให้วิ่งบนล่างอยู่ที่เก้ากับศูนย์นะ ให้แนวทางสองตัวมานะคะ ก็จะมี เก้าสอง แล้วก็ศูนย์สองนะคะ ส่วนชุดสามตัวนะ ก็จะมี เก้าศูนย์สอง ห้าเก้าสอง แล้วก็ห้าศูนย์สอง นะคะ และให้แนวทางสองตัวบนล่างมาก็จะมี ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม หนึ่งสอง หนึ่งสาม แล้วก็สองสาม นะคะ ให้เน้นไม่ว่าจะเป็นแนวทางเลขวิ่ง หรือแนวทางสองตัวเน้นที่ทำกรอบสี่เหลี่ยมไว้นะคะ อ่า เรามาลุ้นกันนะคะว่าเลขคุณสิงห์งวดนี้จะเข้าหรือเปล่า เรามาต่อเลยนะคะที่แนวทางของ เว็บคนรักงูนะคะ ซึ่งฉบับนี้มีหลายท่านที่ตามหาอยู่นะคะ แอดก็เพิ่งได้มานะคะ บางท่านก็อาจจะได้แล้วนะคะสำหรับงวดที่แล้วนั้นเข้าใช่ไหมนี่เข้า ศูนย์ห้าสอง ตัวตรงๆนะคะ แล้วก็ได้ ศูนย์เจ็ดสอง ตัวล่างตรงๆนะคะสำหรับในงวดนี้แอดได้มาแล้วนะคะ เห็นกันไหม เดี๋ยวแอดจะขยายให้ดูนะคะ อ่า แคปหน้าจอไว้นะสำหรับแนวทางของเว็บคนรักงูฉบับที่หลายๆคนกำลังตามหาอยู่นะคะงวดที่แล้วนั้นก็เข้าสองตัวบนล่างเลยนะคะงวดนี้ให้มาคือ เจ็ดสี่ เจ็ดสาม เจ็ดแปด เจ็ดห้า สี่สาม สี่แปด สี่ห้า สามแปด สามห้า แล้วก็ แปดห้า นะคะ สำหรับแนวทางของเว็บคนรักงูแอดได้ลงให้ไปหลายฉบับแล้วนะคะฉบับนี้มีหลายท่านที่ตามหาอยู่ใครที่รอแอดลงให้แล้วนะคะ อ่าแคปหน้าจอไว้แล้วก็นำไปพิจารณาดูไปเสี่ยงโชคดูนะคะเว็บคนรักงูฉบับนี้นะคะ อ่าลุ้นกันนะว่าจะเข้าอีกหรือเปล่า อ่าแคปหน้าจอไว้นะคะ แอดขยายให้ดูแล้วนะคะตัวใหญ่แล้วเนาะอ่า แคปหน้าจอไว้หนึ่ง สอง สามหมดเวลานะคะอ่าเรามาต่อเลยนะคะที่แนวทางของ แอดอาร์ต นะคะ แอดอาร์ต ฉบับนี้ก็มีหลายท่านที่ตามหาอยู่เช่นกันนะคะสำหรับงวดที่แล้วนั้นฉบับนี้นะคะให้มาทั้งหมดหกหางใช่ไหมอ่าใช่ไหมคะก็เข้าตัวไหนนี่เข้า ห้าศูนย์ สองตัวบนเข้าตัวกลับใช่ไหม แล้วสำหรับงวดนี้แอดได้มาแบ่งปันนะคะ แนวทางชุดสองตัวหกหางเหมือนเดิมนะคะ ก็จะมี แปดหนึ่ง แปดสี่ แปดห้า หนึ่งสี่ หนึ่งห้า แล้วก็ สี่ห้า นะคะ ใครรอฉบับนี้อยู่ไหมคะ แอดอาร์ตนะ แคปหน้าจอกันไว้นะคะ แล้วก็นำไปเสี่ยงโชคดูนะคะ ว่างวดนี้จะเข้าอีกหรือเปล่า ฉบับ นี้นะคะ แอดอาร์ตนะคะนะ อ่า แคปหน้าจอไว้นะคะ หนึ่ง สอง สาม หมดเวลาค่ะ <laughs> ก็ผ่านนะคะ เจ้านี้นะคะ แล้วก็มาลุ้นกันนะคะว่าจะเข้าอีกหรือเปล่า อ่า เรามาต่อที่แนวทางของคนราศีกันนะคะ ซึ่งเจ้านี้แอดไม่ได้ลงหลายงวดมากๆนะคะ ใช่ไหม สำหรับในงวดนี้แอดได้มานะคะ ก็จะเป็นแนวทางชุด สองตัว สามตัวนะคะ ก็จะมี หนึ่งเจ็ดห้า เจ็ดหนึ่งห้า ห้าหนึ่งเจ็ด หนึ่งห้า เจ็ดห้า แล้วก็ หนึ่งเจ็ด นะคะ ซึ่งแนวทาง สาม ตัวนั้นเน้นๆอยู่ที่ หนึ่งเจ็ดห้า นะคะ อ่า เน้นๆอยู่ที่ หนึ่งเจ็ดห้า นะ แล้วเราก็มาลุ้นกันนะคะว่าแนวทางของคนราศีกันงวดนี้จะเข้าหรือเปล่านะคะ นานๆมาทีนะคะ เจ้านี้นะคะ เรามาต่อที่แนวทางของ นายสมาร์ทคนเหนือมังกรนะคะ รูปแบบใหม่นะคะ รูปแบบใหม่เนาะ ปกติแล้วก็จะมีรูปของ นายสมาร์ทไว้นะคะ สำหรับในงวดนี้รูปแบบใหม่นะคะ ให้มาเป็นแนวทางชุดสองตัวล่างตรงๆนะคะ ก็จะมี สองสี่ สองห้า สองหก สามสี่ สามห้า สามหก สี่ห้า สี่หก ห้าหก ห้าสี่ หกสี่ แล้วก็ หกห้า นะคะ แล้วเน้นเม็ดเดียวอยู่ที่ สี่ห้าห้าสี่ เนาะ อ่ะ เราก็มาลุ้นกันนะคะว่าแนวทางของนายสมาร์ทงวดนี้จะเข้าหรือเปล่า แอดได้มาเป็นแนวทางสองตัวล่างตรงๆนะ อ่ะ เรามาต่อที่แนวทางของแอดจันดารานะคะ ซึ่ง ฉบับนี้เป็นแนวทางชุดเต็มนะคะ แอดยังไม่ลงนะ อ่า แอดได้ลงเฉพาะชุดสรุปนะคะ ชุดนี้เพิ่งได้มานะคะ ใครที่รอ เป็นแนวทางชุดเต็มจันดารานะคะ งวดนี้ให้บอกว่าให้วิ่งรูดอยู่ที่หนึ่งกับเจ็ดนะคะ ให้สองตัวมาก็จะมี หนึ่งศูนย์ หนึ่งห้า หนึ่งแปด หนึ่งเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดห้า เจ็ดแปด แล้วก็ เจ็ดเก้า ต้องบอกว่างวดที่แล้วนั้น แนวทางชุดเต็มของแอดจันดารานั้นนะคะ เข้าทั้ง บนทางล่างนะคะ แนวทางชุดสองตัวนะ เข้าทั้ง ศูนย์ห้า แล้วก็ ศูนย์เจ็ด นะคะสำหรับงวดนี้เราก็มาลุ้นกันนะคะว่าจะเข้าอีกหรือเปล่านะคะ แอดจันดารานะ เรามาต่อที่แนวทางของ ทิศท่าตะโกนะคะ ซึ่งเจ้านี้ต้องบอกว่านานๆนานมากนะคะ ที่แอดไม่ไม่ได้เห็นข้อมูลแล้วก็ไม่ลงให้นะคะสำหรับในงวดนี้นะคะ ก็ให้มาแนวทางบนล่างเด่นอยู่ที่ เจ็ด กับ ห้า นะ ให้สองตัวมาก็จะมี เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดแปด ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ แล้วก็ ห้าแปด นะคะสำหรับในงวดนี้จะเข้าหรือเปล่าลุ้นกันนะคะ ทิศท่าตะโกนะคะ เรามาต่อที่แนวทางของ ใครคะ แนวทางของคุณรัชนกมีโชคนะคะ ซึ่งแอดได้เพิ่มเติมมา สี่ฉบับสำหรับคลิปนี้นะฉบับแรกนะคะก็จะเป็นแนวทางเลขวิ่งบนล่างตัวเดียวให้มาคือ ห้า นั่นเองนะคะ ตัวใหญ่ๆเลยเนาะอ่าต่อมาฉบับที่สองนะคะ ก็จะเป็นแนวทางชุดสรุป บนรัฐบาลไทยนะคะ ก็จะมี หนึ่งเจ็ดห้า หนึ่งเจ็ดแปด หนึ่งเจ็ดเก้า หนึ่งห้าแปด ห้าเจ็ดหนึ่ง เจ็ดห้า เจ็ดหนึ่ง เจ็ดแปด แล้วก็ เจ็ดเก้า นะคะ แล้วก็ฉบับที่สามนะคะ ก็จะเป็นแนวทาง ชุด เน้น ฉบับแบบเขียนเนาะก็จะมี หนึ่งเจ็ดห้า เจ็ดหนึ่ง เจ็ดห้า แล้วก็ ห้าหนึ่ง นะคะ ก็ตัดสองตัวให้เรียบร้อยเลยนะคะ แล้วก็ฉบับที่สี่นะคะ ก็จะเป็นแนวทางชุดสรุปบนล่างงวดประจำวันที่ สิบหก มีนาคม สองห้าหกห้า นะคะ ดูกันนะ แนวทางบนนะคะ ก็จะมี หนึ่งเจ็ดห้า หนึ่งเจ็ดแปด หนึ่งเจ็ดเก้า หนึ่งห้าแปด ห้าเจ็ดหนึ่ง เจ็ดห้า เจ็ดแปด เจ็ดเก้า แล้วก็ ห้าแปด กับ เจ็ดหนึ่ง นะคะ แล้วก็แนวทางล่างก็จะมี ห้าหนึ่ง แปดหนึ่ง ห้าแปด แปดห้า นะคะ งวดนี้เราก็มาลุ้นกันนะคะว่าคุณรัชนกมีโชค อ่าจะเข้าหรือเปล่าแล้วจะเข้าฉบับไหนดีนะคะ เพราะว่าเจ้านี้แอดลงให้หลายฉบับแล้ว ส่วนมากก็จะเป็นแนวทางเลขเด่นเลขวิ่งประมาณนี้นะคะ เรามาต่อที่แนวทางของแอดมินโยนะคะ ซึ่งเจ้านี้แอดได้มาเขาบอกว่าให้แนวทางเลขวิ่งบนล่างอยู่ที่ สอง กับ สาม นะคะ แล้วให้ชุด สาม ตัวบนมาก็จะมี แปด สาม สอง แปด สาม ห้า แปด สอง ห้า แล้วก็ ห้า สาม สอง นะคะ ส่วนแนวทางชุด สอง ตัวบนล่างก็จะมี สอง สาม สอง ห้า สอง แปด สาม ห้า แล้วก็ สาม แปด นะ ให้กัน ห้า แปด ด้วยนะคะ สำหรับเจ้านี้นะคะต้องบอกว่าเปลี่ยนเนาะเพราะว่าปกติแล้วก็จะแยกบนแยกล่างใช่ไหม แต่สำหรับงวดนี้นั้นรวมบนล่างเลยนะคะ เรามาต่อที่แนวทางของอาจารย์อินตาเพชรใจแสงนะคะสำหรับในงวดนี้เขาบอกว่าให้แนวทางบนเด่นอยู่ที่ แปด นะ แนวทางชุด สาม ตัวนะคะ ให้เด่นอยู่ที่ เจ็ด สาม แปด แล้วก็ หนึ่ง ห้า แปด เน้นสุดอยู่ที่ หนึ่ง ห้า แปด นะคะ รอง หนึ่ง ห้า แปด แล้วก็ สาม แปด ห้า อืม เด่นสุดคือ เจ็ดสามแปด ใช่ไหม รองเด่นสุดก็คือ ห้าแปด เนาะ อ่า แล้วก็แนวทางคู่โต๊ดนะคะ ก็จะมี สามแปด หนึ่งแปด ห้าแปด แล้วก็ เจ็ดแปด ต้องบอกว่าคู่โต๊ดนี้สามารถมาล่างได้นะคะ แล้วก็แนวทางล่างก็จะมี เจ็ดสี่ สองแปด แล้วก็ แปดสอง ให้เน้นที่วงกลมไว้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคู่โต๊ดหรือว่าแนวทางล่างนั่นเองนะคะ เรามาต่อที่แนวทางของตำไทยโดยแอดกรนะคะ ซึ่ง ให้มาเป็นแนวทางชุด สาม ตัว สอง ตัวนะคะ ก็จะมี เจ็ดเก้าศูนย์ หนึ่งหกเจ็ด สี่เก้าศูนย์ หนึ่งเก้าห้า หนึ่งแปดสาม แปดหนึ่งเจ็ด เจ็ดเก้าห้า เก้าศูนย์ เก้าห้า สี่ศูนย์ สี่เก้า สามแปด หกแปด หกหนึ่ง หกเจ็ด แล้วก็ หนึ่งเจ็ด นะคะ อ่า เรามาลุ้นกันนะคะว่างวดนี้แนวทางตำไทยของแอดกอนแอดกอนเนี่ยจะเข้าหรือเปล่านะ เรามาต่อที่แนวทางของแอดตรังนะคะ เขาบอกว่าฟันธงอยู่ที่ แปดสี่สอง แปดสี่เจ็ด สองห้า แล้วก็ ห้าสาม นะคะ งวดนี้แอดตรังจะเข้าหรือเปล่า เรามาลุ้นกันนะคะ เรามาต่อที่แนวทางของพี่หนวดใจดีนะคะ ซึ่งแอดได้มาสองฉบับนะ ฉบับแรกเป็นแนวทาง ชุดเต็มนะคะ เขาบอกว่าให้คู่บนมาก็จะมี ห้าหก ห้าแปด หกแปด เก้าแปด ห้าห้า หกหก อ่า ชุดสามตัวนะ ก็จะมี หกห้าแปด ห้าเก้าแปด แล้วก็ หกเก้าแปด นะคะ กันเบิ้ลไว้ด้วยนะคะ หกหกแปด ห้าห้าแปด หกห้าหก แล้วก็ ห้าห้าหก นะคะ ใครนะที่ชอบวิ่งนะคะ ก็ให้วิ่งบนอยู่ที่ หก แล้วก็ให้วิ่งล่างหนึ่งนะ อ่า แล้วก็อีกฉบับ หนึ่งนะคะ ฉบับที่สองนี้ก็จะเป็นทางสูตรระยะสั้น สูตรสั้นๆนะคะ ให้มาคือ หกห้าแปด นะคะ งวดนี้ อ่า เราก็มาลุ้นกันนะคะว่าพี่หนวดใจดีงวดนี้จะเข้าหรือไม่ แล้วจะเข้าฉบับไหนดีนะคะ เรามาต่อที่แนวทางเพิ่มเติมของผีเสื้อเทวดาให้โชคนะคะ ซึ่งเจ้านี้แอบได้ลงไปหนึ่งฉบับแล้วนะคะ อ่า สำหรับในคลิปนี้เพิ่มเติมมา ฉบับแรกนะคะ เป็นฉบับนางฟ้าจำแลง หรือว่าเป็นชุดเต็มนั่นเองนะคะ อ่า แนวทางบน ก็จะมี สามเจ็ดเก้า สามเจ็ดหก เก้าห้าสี่ สี่หนึ่งเจ็ด สี่ห้าเจ็ด สามสองเจ็ด แล้วก็ หกสี่เก้า นะคะ ส่วนแนวทางสองตัวบนล่างก็จะมี สองแปด ห้าสี่ ห้าศูนย์ เจ็ดเก้า เจ็ดหก สองเจ็ด หนึ่งเจ็ด ศูนย์สี่ สี่สอง เก้าห้า แล้วก็ สองเก้า นะคะ แล้วก็ฉบับที่สองก็จะเป็นแนวทางตัวเน้นคือ ห้าสี่ ตัวเดียวเลยนะคะ ใครชอบจัดไปนะคะ ผีเสื้อเทวดาให้โชคนะ เรามาต่อที่แนวทางของคุณธินพัฒน์กันจาดนะคะ ซึ่งเจ้านี้ได้มาก็บอกว่าให้วิ่งบนล่างอยู่ที่ สาม กับ แปด นะ ให้ชุด สาม ตัวบนมาก็จะมี หกแปดหนึ่ง หกแปดสาม แล้วก็ หกแปดห้า เน้น สาม ตัวอยู่ที่ หกแปดสาม นะคะ ส่วนแนวทางสองตัวบนนะคะ ก็จะมี หกหนึ่ง หกสาม หกห้า หกแปด แปดหนึ่ง แปดสาม แล้วก็ แปดห้า นะคะ แนวทางล่างให้วิ่งอยู่ที่ ห้า กับ แปด นะ แล้วก็ให้ สอง ตัวมาคือ ห้าแปด กับ แปดหก นะคะ ใครชอบจัดไปนะคะ คุณธินพัฒน์กันจาดนะ มาต่อที่แนวทางของแอดแดงนะคะ ในงวดนี้แนวทางบนเด่นอยู่ที่ สอง นะคะ ให้ สอง ตัวบนมาก็จะมี สองห้า สองเจ็ด แล้วก็ สองเก้า ส่วนชุด สาม ตัวไม่หางเดียวก็จะมี เอ่อ เก้าสองห้า นะคะ ส่วนแนวทางล่างนะ ให้เด่นอยู่ที่ เก้า นะ ให้สองตัวล่างมาก็จะมี เก้าสอง กับ เก้าแปด เน้นสุดอยู่ที่ เก้าสอง นะคะอ่า เรามาต่อที่แนวทางของเจ้านี้ เจ้านี้แอดลงให้ประจำนะคะ ไม่ว่าจะเข้าหรือไม่เข้านะคะ สำหรับในงวดนี้ให้มาแนวทางสามตัวบนนะคะ ก็จะมี สามห้าแปด สามห้าเจ็ด หนึ่งหกเก้า แล้วก็ หนึ่งหกแปด นะคะ ส่วนสองตัวล่างนะคะ ก็จะมี ห้าสอง ห้าแปด เจ็ดเก้า แล้วก็ แปดเก้า นะ ใครชอบจัดไปนะคะ เจ้านี้ แล้วเรามาปิดท้ายที่แนวทางเลขดับหลักสิบล่างแอดสตังนะคะ สำหรับผู้ที่แล้วนั้น แอดสตังให้ดับสิบล่างอยู่ที่ หนึ่ง ผ่านไหมคะ ผ่านนะคะ สำหรับในงวดนี้นะ ก็ให้ดับสิบล่างอยู่ที่แปดนะคะ อ่า เราก็มาลุ้นกันนะคะว่างวดนี้จะผ่านอีกหรือเปล่านะคะ ฉบับนี้เป็นแนวทางเลขดับหลักสิบล่างนะคะ ย้ำนะคะว่าแนวทางเลขดับหลักสิบล่าง สถิตินะคะก็สามารถดูได้ตามนี้นะคะ ถ้ามีดอกจันนะคะก็คือไม่ผ่านนั่นเองนะคะ อืม แต่ถ้าอันไหนที่ติ๊กถูกนะคะก็คือผ่านในงวดนั้นๆนะคะ อ่า เรามาลุ้นกันนะคะ สำหรับแนวทางดับล่างแอดยังไม่ได้มานะ มีท่านหนึ่งขอมาอยู่นะ อ่า แอดอ่านทุกคอมเมนต์นะคะ ถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยได้ตอบก็ตามนะคะ อืม ค่ะ แอดก็ต้องขอบคุณแนวทางทุกๆแนวทางเลยนะคะ แล้วก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมคลิปของเรานะ ถ้าชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แอดด้วยนะคะ แอดก็จะได้มีกำลังใจที่จะหาแนวทางมาแบ่งปันกันต่อไปเนาะ วันนี้แอดลงให้สองคลิปพอนะคะ พรุ่งนี้เจอกันใหม่ช่วงเช้าๆเลยนะคะ จะได้รีบไปเสี่ยงโชคกันนะคะ และพรุ่งนี้รวยๆกันนะคะ วันนี้คืนนี้ขอให้ฝันดีได้ตัวเลขสีแดงๆไปรวยกันพรุ่งนี้นะคะ แล้วเราเจอกันใหม่นะ สวัสดีค่ะ